สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับอยู่กับผม T.N.I.K. วันนี้ก็จะเป็นการจบซีรีส์การแนะนำปืนดีๆในแต่ละสายวันนี้เป็นคิวของสายหมอซัพพอร์ตนั่นเองครับสายหมอเนี่ยจะประกอบไปด้วยปืนทั้งหมด3ส,สายครับไรเฟิล S.M.G. แล้วก็ช็อตการครับผมจะพูดในส่วนแรกนะครับจะเป็นส่วนของปืนไรเฟิลจะมีทั้งหมด4กระบอกนะครับเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะว่าแต่ละตัวเนี่ยสตัวเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่านะครับติงเกอร์กับทางฝั่งของท็อกซิกเหมือนจะเท่ากันในส่วน ของปืนไรเฟิลครับมีมดสีกระบอกมีค่า15 AKS 74 M16 แล้วก็ K416 ครับถ้าจะยกให้เป็นที่1เลยก็คงจะรู้กันโดยทั่วครับว่าต้องเป็นกระบอกนี้แน่นอนก็คือเป็นทางฝั่งของ K416 เพราะว่าสมยานามของมันเนี่ยผมไม่พูดถึงเยอะละกันเป็นปืนที่ลั่นไวนะครับ SMG ก็ได้ไรเฟิลก็ดีแต่งยาวก็ยิงดีแต่งสั้นก็เร็วเป็นปืนที่โคตรด,ดีเป็นปืนท็อปเทียร์เมตาสุดๆไรเฟิลจบไปแล้วกระบอกอื่นก็ถือว่าเล่นได้นะถ้ามีความ ความสามารถส่วนตัว M16 นี่กากสุดเลยผมไม่ค่อยได้นำเท่าไหร่เพราะว่าผมไปลองมาแล้วยิงไกลก็ตายยากยิงใกล้ก็ไม่รัวนะครับไม่ค่อยสุดสักทาาใน M16 อะ่ะผมเลยจะมาแนะนําทางฝั่งของ SMG ของแต่งของปืนพวกนี้เนี่ยผมต้องยอมรับเลยว่าผมยังปลองไม่หมดครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นสายไรเฟิลเป็นส่วนใหญ่ SMG เนี่ยน้อยครั้งจะได้เล่นก็เลยจะมีบางปืนที่พอมีเวลบ้างแต่บางปืนก็ไม่มีเลยก็บอกแรกครับเดี๋ยวผมจะไล่จากใกล้ไประยะไกลแล้วกันเนาะใกล้ๆนะครับผมแนะนําปืนนี้เลย MP7 แหละครับคือความจริงอ่ะเราต้องใส่เป็นนี่นะครับตัวตัดนี้นะก็คือไม่ต้องใส่ท้ายนะครับบวกกับใส่แม็กเป็นแม็กดำจะได้เยอะๆแต่ว่าผมยังปลดล็อกไม่ถึงแต่ผมลองมาละปืนดีจริงปืนนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการเล่นระยะใกล้เพราะอะไรระยะมันอยู่ที่ยีเมตรเห็นไหมดูไฟเลตมาสิครับอัตราการยิง950รัวมากทำให้ปืนนี้เนี่ยมันเป็นปืนที่ดีมากสําหรับระยะใกล้เอาง่ายคือเราใส่เลเซอร์เราใส่อะไรไปที่เป็นบวกความแม่นยำเห็นไหมความแม่นยำผมดันไปที่8ปนะครับไอความแม่นยำเนี่ยมันจะ วยเรื่องการที่ไฟก็คือยิงแบบไม่เลงนั่นแหละยิงเยอะก็ยิงดีสำปืนนี้ต่อมาถ้าจะพูดถึงปืนที่มันกลางๆก,ก็คงต้องเป็นปืนกระบอกนี้ครับ QCQ 1 7 1ึงเนถึงปืนนี้นะครับมันจะดูเบาๆก็จริงนะแต่ว่ามันก็มีไฟเลทที่ค่อนข้างรัวในระดับหนึ่งรนะครับรัวประมาณปืนไรเฟิลแหละไม่ค่อยรัวเหมือนซัมเมชินกันแต่ว่าทุกคนดูค่าควบคุมมันค่อนข้างเยอะนะอันนี้ผมแต่งแบบเสริมความนิ่งไอความเร็วนิดนึงนะครับบอกกับเสริมความนิ่งอะไรต่างๆไปก็ จะทําให้ปืนกระบอกนี้เนี่ยมันยิงระยะกลางถึงใกล้ค่อนข้างดีกระบอกนี้ก็จะเป็นประมาณกึ่งๆึ่งจะไปไรเฟิลเลยนะนิ่งเบาแต่งยาวก็ได้นะกระบอกนี้แต่งยาวค่อนข้างดีนะครับยิงนิ่งมากๆเลยนะเหมาะสำหรับหมอที่ต้องการความเร็วนะครับหมอเนี่ยรับเป็นสายที่ต้องวิ่งเข้าชาร์จผู้ป่วยเนาะเพราะว่าไอ้สนามรบเนี่ยผู้ป่วยเต็มไปหมดบางทีนะผมแบบกําลังตาวิ่งนะเงยหน้าบาทีก็คือแบบเป็นผกักอับเพื่อนๆแบบกองเคาะเคาะเต็มเป็นผักเลยเป็นสายของปืนที่หมอเนี่ยควรจะเล่นสุดๆต่อมาอีกกระบอกหนึ่งนะครับไม่พูด ก็คือ S R 3 M ไอ้ปืนกระบอกนี้เนี่ยมันจะเป็นทางไปทางไรเฟิลเลยนะควาสึกผมอะ่ะมันจะเป็นแบบเออมึงไรเฟิลกูยอมรับเป็นไรเฟิลก็ได้นะครับเพราะว่าไดเมจเยอะนะ27แม้ว่าระยะทําการจะน้อยนะมันก็เหมาะกับหมอแหละเพราะหมอเขาต้องการเข้าชาร์จนะไอ้ปืนนี้มันแรงไงมันยิงระยะใกล้คือแบบแป๊บเดียวหายเพืเ่อนบวกกับโคดนิ่งเป็นปืนที่นิ่งมากๆนะมันเป็นชาติฉันไม่ออกมันคือไรเฟิลที่มีความเร็วยิงไฟก็ค่อนข้างดีนะกระบอกนี้เหมือนกันครับผมยังแต่งไม่สุดนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นปืนนี้เท่าไหร่เลย ได้เวลมันเยอะขนาดนั้นเนาะแต่ว่าเป็นปืนที่ดีนะผมลองมาละคือแบบมันเหมือนไรเฟิลแต่เบาแต่แรงเหมือนเดิมคร้าเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเกมเพลย์ที่ผมเล่นกันเลยนะว่าปืนแต่และกระบอกเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียหรือว่ามีข้อจํากัดยังไงไปดูกันเลยครับเริ่มที่ QCQ 171เ็นะครับเป็นปืนที่อย่างที่ผมบอกนะว่ามันเป็นกึง่งไรเฟิลมันจะเอทเอียงมาทางไรเฟิลแต่งยาวก็ได้เป็นปืนไรเฟิลที่มีน้ําหนักเบาเอาง่ายคือเราสามารถถือแทน K416 ได้เนื่องจากมันเบาวกว่า SMG มีน้ำหนักเบากว่าไม่มีคควาคลอง เยอะกว่าบวกกับความเสียหายค่อนข้างหน้าตาดีครับผมเคสิหนึง,งเนี่ยเขาจะให้มาที่21เนาะแต่ว่าไอกระบอกนี้เนี่ยดดเมจเขาให้มา26เลยบวกกับระยะทําการก็ตามไลน์ตามสไตล์ของ SMG มครับมันก็จะไม่ค่อยไกลมากไกลสุดก็30เมตรอันที่บอกเนองหมอมันเน้นพื้นที่ใกล้ๆไม่ค่อยต้องการความไกลยิงไกลเพราะว่าเราต้องคอยชาร์จเพื่อนที่ป่วยเพื่อนที่นอนเป็นผักอยู่เราต้องการแบบนั้นก็ SMG เป็นปืนที่เหมาะก,กับหมอมากๆปืนนี้ครับมันนิ่งนะมันนิ่งแล้วก็มันรัวถึงรัวไม่ปรื๊ เอาง่ายคือลัวให้เราคุมปืนได้อยู่เพื่อนปืนนี้แต่งดีๆใช่ไหมคุณแค่ลากเป้าให้ตรงพอลากเป้าให้ตรงคนพอเขาก็ตายแล้วผิว้วปืนนี้ผิ้วเลยแต่งดีๆผิ้วเลย ต่อมาทั้งฝั่งของ MP7 ผมยังแต่งไม่สุดนะสังเกตจากของแต่งได้มันยังดูไม่ค่อยฟูเท่าไหร่แต่ผมแนะนําว่าถ้าเพื่อนๆมีของแต่งนะทุกคนเน้นไปที่ค่าความแม่นยาครับค่าความแม่นยําคืออะไรค่าความแม่นยําก็คือค่าที่เรายิงฮิฟไฟไปเนี่ยกระสุนมันจะเกาะกลุ่มมากขึ้นเพื่อนๆมันจะไม่กระจัดกระจายเหมือนปืนที่ค่าความแม่นยำน้อยๆฮิฟไฟดีๆเอาง่ายๆแต่งปืนที่เน้นค่าความแม่นยาครับกับค่าการบังคับเนาะเราต้องการความเร็วปืนนี้เนี่ยมันวิ่งชาร์จยิงแบบไม่ต้องลรงเลยโดดยิงโดดยิงนะครับไล่ชุบ พื่อนแบบนี้เลยแล้วก็ผมบอกเลยว่าปืนเนี้ยปะทะใกล้ๆเนี่ยวินหมดนะครับปืนอื่นเนี่ยสู้ไม่ค่อยได้เพราะว่าไฟเด็ดมันสูงคือเอาง่ายๆครับว่าไอ้ปืนกระบอกนี้เนี่ยมันเดเมจยี่สิบถูกไหมยี่สิบนะครับหารหนึ่งร้อยก็ได้ห้าก็แปลว่ามันต้องการห้านัดหนึ่งนาทีเนี่ยมันยิงได้เก้าร้อยห้าสิบนัดถ้าเราคิดเล่นๆนะครับไอ้ปืนกระบอกนี้เนี่ยถ้าเราต้องการยิงห้านัดเนี่ยเราก็แค่ลองเอาเก้าร้อยห้าสิบเนี่ยมาหารกับหกสิบก็คือหกสิบวินาทีจากหนึ่งนาทีมันจะตกประมาณสิบห้าถึงสิบห ยิงได้16นัดแล้วเราต้องการแค่5นัดระยะใกล้แปลว่าอะไรมันจะใช้เวลาแค่0.3วิในการฆ่าศัตรูในกรณีที่เรายิงโดนหมดนะโอเคไหมถ้าเรายิงศัตรูในระยะหวังผลใกล้กลๆไ่านชีอ่ะเราขอแค่0.3วิก็เพียงพอซึ่งตามหลักที่ผมเคยได้ยินมานะรีเฟกคนเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ0.2วิแปลว่าอะไรเขาจะตายก่อนเป็นไงดูมีหลักการไมไอ้เป็นกระบอกนี้ประมาณนี้นะครับก็ลองไปแต่งกันดูนะผม แบ่งโค้ดไม่ค่อยได้นะผมงแต่งไม่สุดนะครับบางกระบอกแบ่งได้แต่กระบอกนี้ไม่ได้จริงๆอ่ะเพื่อนมันไม่สุดอ่ะคุณต้องลองไปแต่งเอาเองนะเน้นค่าความมั่นยำกับการบังครับแค่นันแหละต่อมากระบอกสุดท้ายครับจะเป็นในฝั่งของ sr 3 m compact assault rifle เชื่อมันก็บอกนะว่ามันเป็น compact compact เนี่ยมันแปลว่ากระัารัดแปลว่าอะไรมันคือ assault rifle ที่มันกระัดรัดไอผมบอกไปแต่ว่ามันยังคงความเร็วความเล็กอยู่ได้เมตช์ที่เขาให้มาเนี่ยมันแรงระยะผลมันน้อยก็จริงแต่มันยิงแรงแรงกว่าไรเฟิลนี่ทำให้อะไรทำให้ระยะใกล้เนี่ยทำการที่ กระบอกนี้กับไลฟ์เฟิร์นใครชนะไอ้กระบอกนี้ชนะเพราะแรงกว่าแล้วยิ่งคุณมาใกล้ทําให้เราเนี่ยสกิลภาพในการทำลายล้างที่สูงกว่าถ้าแต่งดีๆไอ้ปืนกระบอกเนี้ยมันไม่ใช่ S M G แล้วเพื่อนๆก็คือมันไม่ต้องคอมแพกไอซ์โไลฟ์เฟิร์นอ่ะมันไปเป็นไอซ์โไลฟ์เฟิร์นเลยไม่ต้องเป็นคอมแพกละเป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้ถ้าคุณชอบนะครับอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะขออภัยนะผมกำลังพยายามปรับอยู่เนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดซับสไครต์นะคอมเมนต์มานะถ้าคุณรู้สึกยังไงอ่ะอย่างน้อยก็บอกกับผมรู้หน่่อยวาผมควรแก้้ไไขตรรงหนนนนนบบาาาาะคคัเเเเพพืื่่ออปป็็ววิททยมู้แแก่่่ผผมมมมด้้วววยนะคครับตาาาถี อะไรเนี่ยคุณก็สามารถถามได้ถ้าผมตอบได้ผมจะไปหาข้อมูลมาตอบให้นะอยากให้ทําคลิปแบบไหนอยากให้ทาคลิปอะไรบอกได้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลไปรวบรวมข้อมูลมาให้ตอนนี้ขอลาไปก่อนครับเออลืมบอกไปตอนนี้นะผมมาแชลมาหลายวันแล้วนะก็ถือว่าเป็นผู้เล่นเก่าระดับหนึ่งนะเพราะว่าเราขึ้นมาแชลแล้วเนาะก็ใช้เวลาไปประมาณ30กว่าชั่วโมงนะครับเพราะว่าอันนี้ผมเลยมาเจดาวแล้วเนาะการเล่นก็คือเล่นแอคเสซีเลยจะอยู่ที่ท็อป5ของหัวตารางทุกตานะครับเน้นแต้มเน้นไหลก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนาอีกทีนึงว่า how t ูกข มาแชรว,วิถีคนที่ฟิลม์มวันผมนี่แหละลาไปก่อนครับสวัสดีครับ